สวัสดีค่ะ พบกับส้มโอเพชรยนต์วันนี้นำเสนอในช่องรถครอบครัว คันนี้เลยตัวท็อปพึ่งเข้ามาลูกค้าค่ะ ใครเล็งหารถ เจ็ด ที่นั่งนะ คันนี้รถครอบครัวสไตล์พรีเมียมเลย ราคาดีฟังก์ชันครบต้องตัวนี้เลย คันนี้เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นแล้ว ราคาคันนี้อยู่ที่ หกแสนสามหมื่นห้าพัน ตัวท็อปสำหรับคันนี้บอกเลยรถบ้านราคาดีปีใหม่ คันนี้ค่ะเป็น Veloz หนึ่งจุดห้า ตัวพรีเมียมท็อปสุดกล้องมองรอบคันมีมาครบ สีขาวมุกสไตล์ฉ่ำๆเลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่น กว่าเท่านั้นเองค่ะ ใครเล็งไงหาจัดให้ด่วนจัดให้ไว บอกเลยคันนี้ได้กล้องบันทึกหน้าหลังของโตโยต้าไปด้วยนะ รถคันนี้คุ้มค่าราคาดีค่ะ คันนี้เป็น Veloz ปี ยี่สิบสอง ลูกค้าค่ะ ราคาดี ออปชั่นดี ตัวท็อปค่ะ ของหายากเลยนะคันนี้ บอกเลยว่าฟังก์ชันเป็นรถ เจ็ด ที่นั่ง รถคันนี้ได้กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในบอกเลยด้านในสวยกริบห้ามพลาดเลย ดูกันให้จบนะ ดอกเบี้ยพิเศษจัดได้เต็มเลยค่ะ สวยกริบห้ามพลาดเลยภายในบอกเลยว่าเป็น two-tone แบบนี้เลยค่ะพวงมาลัยได้เป็น multifunction เชื่อมต่อได้แบบนี้ Cruise Control มีมาครบค่ะ เชื่อมต่อดูหน้าจอดูเลขไมล์ก่อนเลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่น กว่าลูกค้าค่ะ ฟังก์ชันดี ฟังก์ชันรถครอบครัวพรีเมียมคันนี้ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้แบบนี้เลยค่ะ Air Auto ปรับแยก คันนี้ได้เป็นเบรกไฟฟ้า เป็นเบรกโฮนะ เบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ Wireless Charger แบบนี้เลย เบาะเป็นเบาะผ้าค่ะ ผสมหนังแบบนี้ดูพรีเมียมมากเลย แล้วบอกเลยนะว่าสภาพเบาะคือ firm ๆแน่นๆราคาดี คันนี้พิเศษเลยได้กล้องบันทึกหน้าหลังของ Toyota แบบนี้เลยลูกค้า ใช้งานได้ปกติเลย กล้องบันทึกหน้าหลังของ Toyota ของแท้ไปเลยค่ะ บอกเลยว่าเราไปดูโซนกลางและโซนหลัง คันนี้คุ้มค่าราคาดีมากๆเลย สวยกริบราคาดีสไตล์ two-tone มาดูโซนกลางบ้างรถครอบครัวที่ห้ามพลาด คันนี้ค่ะ ด้านบน clean clean สะอาดแบบนี้เลย ช่องแอร์ปรับโทนไฟได้ทั้งหมดเลย แอร์เย็นฉ่ำเลยลูกค้าค่ะ แล้วก็เบาะสามารถพับได้แบบนี้ เดี๋ยวดูนะปุ๊บโซ่พับให้ฟุ๊บโอเค นี่พับแล้วสวิงแบบนี้เลยค่ะ ขึ้นแถวสามแบบนี้เลยรถเจ็ดที่นั่งลูกค้า มันสามารถพับเรียบได้เลยค่ะ สามารถนอนได้ในรถเลย คันนี้รถยนต์เจ็ดที่นั่งลูกค้า คุ้มราคาดีสุดๆ ต้องคันนี้ห้ามพลาดเลย แบบนี้เลยค่ะ สามารถพับได้ดูด้านหลังกัน ด้านหลังคือกว้างมาก แล้วคันนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งค่ะ ถ้าเปรียบเทียบก็คือ นอนในรถได้นั่งได้เจ็ดท่าน แล้วก็ด้านหลังพับได้เรียบทำให้มีพื้นที่ได้ สายเต็นท์สายครอบครัว สายขนห้ามพลาดเลย คันนี้ตัวท็อปพรีเมียมกล้องมองรอบคันกล้องมองหลังมีมาครบค่ะ กว้างมาก แล้วพับได้เรียบแบบนี้เลยค่ะลูกค้า มียันแถวสามแถวสามจะสามารถนั่งได้สองท่านเนาะ แต่ว่าขออนุญาตแบบเป็นเด็กนิดนึง ส่วนโซนกลางนั่งได้ถึงสามท่านเลยสบายๆลูกค้าค่ะ ข้างในคือสูงโปร่งนั่งสบายนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ยังไม่ติดศีรษะเลย คันนี้คุ้มค่าราคานี้แน่นอนค่ะ คันนี้เป็น Veloz เครื่องยนต์พันห้าได้ยางอะไหล่เรียบร้อยสำหรับสายเดินทางสายแคมปิ้งห้ามพลาดเลยค่ะ กล้องบันทึกหน้าหลังมีมาครบเลย คันนี้สภาพในใหม่กริบ ภายในใหม่ไม่ช้ำเลยค่ะ เป็นเบาะผ้าผสมหนังเนาะ คันนี้เป็นรุ่นของตัวพรีเมียมเลย สวยกิฟแบบนี้ลูกค้าค่ะ คุ้มราคาดีค่ะ ราคาพี่ยนต์ขายเพียง หกแสนสามหมื่นเก้าพัน ลูกค้า ผ่อนเพียงเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน นั่นเอง ดูก่อน ด้านในสวยกิฟมี ambient light แบบนี้ด้วย สวยเลย สวยเลยลูกค้าค่ะ เป็นไฟสร้างบรรยากาศนะ สภาพละมุนมาก สนใจทักหาได้เลยคันนี้เพิ่งเข้ามาแล้วก็ราคาดีจริงๆค่ะ ราคาพี่ยนต์ขายเพียง หกแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเอง ติดต่อสโมด่วนได้เลยที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สี่ ห้า เก้า สอง หนึ่ง สาม ได้เลยนะคะ